สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้จะมาแนะนำนาฬิการุ่นพิเศษครับ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม ทนทานทรหด มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สิบ ปี เอาละเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือนาฬิกาที่พูดถึงในวันนี้ครับ นี่ นี่เป็นนาฬิกาแบบ Casio Standard Digital รุ่นใหม่ล่าสุดครับ รหัสรุ่น นาฬิการุ่นนี้มีรหัสรุ่นว่า DW-291H-1 บี วี ดี เอฟ รหัสโมดูลเครื่องคือ สามสี่แปดสี่ นี่คือนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุด ตอนนี้นะครับมีออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สี ได้แก่สีเงิน สีแดง แล้วก็สีดำ ในวันนี้นะครับผมขอเลือกสีแดงมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันก่อนนี่ ตอนที่ผมจับนาฬิการุ่นนี้นะครับ แล้วก็ดูแบบใกล้ๆนะแว็บแรกนะ สิ่งที่ผมชอบเลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนาฬิการุ่นนี้ คือนาฬิการุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีตัวเรือนขนาดใหญ่มาก แล้วก็ดูทนทาน ดูแข็งแรง จนไม่เชื่อว่า ไม่อาจจะเชื่อว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ เป็นนาฬิกาแบบ Casio Standard คือหน้าตารูปร่างของเขาเนี่ยมันเหมือนกับนาฬิกาประเภทแบบ G-Shock เลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็สรุปจุดเด่นมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกับนาฬิการุ่นนี้ด้วย สาม ข้อ มารู้มารู้จักจุดเด่นกันดีกว่าว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง จุดเด่นข้อที่หนึ่ง นาฬิการุ่นนี้นะครับ DW-291 ตัวนี้นะครับ มีขนาดใหญ่ นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่ง พอมันมีขนาดใหญ่แล้วจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือมีหน้าจอ Digital ที่มีขนาดใหญ่ด้วยครับ เวลาที่เรามองไปนะ เพียงแค่เหลือบตามองนะครับ ก็จะสามารถรู้ได้ได้เลยว่าเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ทำให้เรามองเลขได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ด้านบนครับก็จะแสดงในส่วนของวันในสัปดาห์ เดือน แล้วก็วันที่ ตรงนี้ก็มองง่ายมากครับ เพราะตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ด้านข้างครับ วงกลมด้านข้าง ตรงนี้ ตรงนี้บอกเลยนะว่ามันออกแบบมาคล้ายๆกับเรดาร์เลยแหละ แต่จริงๆแล้วในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของให้เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ ในส่วนของเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินาทีที่เป็นแบบ Digital ครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ดูเพลินมาก แล้วก็ดูดูเท่มากๆด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งคือความใหญ่ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัย ถ้าเอานาฬิกาเรือนนี้มาให้ดูเรือนเดียว อาจจะงงว่าแล้วมันใหญ่กว่าเรือนธรรมดายังไง ผมเอาเรือนธรรมดามาให้เพื่อนๆได้ดูด้วย นี่คือนาฬิกา Casio Standard รุ่นธรรมดาครับ นี่พอเปรียบเทียบแล้วนะ จะเห็นเลยว่าเรือนทางซ้ายมือเนี่ยจุดเด่นคือความใหญ่โตจริงๆ มันใหญ่กว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็หนากว่ามากๆด้วยนะครับ ให้ดูด้านข้างครับ เห็นไหม หนากว่าเยอะมากๆเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่ง คราวนี้มาดูจุดเด่นข้อที่สองกันบ้าง จุดเด่นข้อที่สองนะครับ นาฬิการุ่น DW-291 ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบมาให้มีลุค มีรูปแบบ มีลักษณะที่ดูทนทาน ทรหด แข็งแรง ดูได้จากนะครับ ขอบข้างตรงนี้ นี่ ถูกออกแบบมาดีมากครับ ให้ดูแข็งแรงบึกบึน และยิ่งในส่วนของน็อตตรงนี้นะครับ ทำให้มั่นใจได้เลยว่านาฬิกาตัวนี้นะครับ มีความแน่น มีแน่น มีความแน่นหนาในการประกอบนะครับ มีความแข็งแรง และในส่วนของปุ่มครับ ปุ่มด้านข้าง นี่คืออีกจุดหนึ่งที่มันเด่นมากๆเลยนะสำหรับนาฬิการุ่นนี้ คือมีปุ่มด้านข้างที่เป็นลักษณะเฉียง และมีขอบปุ่มด้านปุ่มด้านล่างนี่ครับที่มีขนาดใหญ่ เห็นไหมฮะ ขนาดใหญ่มาก ทำให้มั่นใจได้ว่าเวลาที่เรากดปุ่มเนี่ยนะปุ่มจะไม่เสียแน่นอนนี่คือความเจ๋งของเขาและอีกข้อหนึ่งคือปุ่มของเขานะครับจะเป็นปุ่มแบบเฉียงเห็นไหม จะเป็นปุ่มแบบเฉียงทำให้เวลาที่เรากดปุ่มใช้งานปุ่มนี้นะครับมันกดง่ายกดให้ดูเลยดีกว่าเอาปุ่มไฟนะครับ นี่นะฮะ กดง่ายมาก เทียบกับรุ่นธรรมดา นี่ รุ่นธรรมดานะครับปุ่มจะเป็นเพียงแค่ปุ่มที่ชี้ออกด้านข้างเห็นไหมครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ก็จะทำให้กดยากครับเห็นไหมกดยากแต่ปุ่มแบบนี้ทำให้เรากดง่ายมากขึ้นครับ นี่นี่คือความเจ๋งของเขาคือความที่มันออกแบบมาดูแข็งแรงทนทานทรหดและปุ่มก็ออกแบบมาดีมากนี่คือจุดเด่นข้อที่สองและจุดเด่นข้อที่สามครับนาฬิการุ่นนี้นะครับเมื่อเรามองด้านบนมันจะเขียนเลยว่า ten years battery นาฬิการุ่นนี้นะครับมีอายุการใช้งานยาวนานแบตเตอรี่ถึงสิบปี นอกจากการออกแบบที่ดูทนทานภายนอกแล้วนะภายในยังมีการออกแบบระบบพลังงานที่ทนทานมากขึ้นอีกด้วยนี่นี่คือจุดเด่นสามข้อสรุปจุดเด่นสามข้อนะได้แก่ข้อที่หนึ่ง ตัวเรือนขนาดใหญ่ทำให้หน้าจอด้านล่างนะครับมีขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนข้อที่สอง มีการออกแบบปุ่มต่างๆหน้าจอต่างๆหน้าปัดต่างๆรวมถึงตัวเรือนต่างๆเนี่ยให้ดูทนทานทรหดแข็งแรงและจุดเด่นข้อที่สามมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากถึงสิบปีและนี่คือจุดเด่นสามข้อคราวนี้มาดูสเปคอื่นบ้างว่านาฬิการุ่นนี้มีสเปคอะไรบ้าง พอพูดถึงสเปคครับผมคิดถึงตรงนี้เลยในส่วนของแท็ก แท็กมันจะเขียนว่า ดี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู คือ Digital Water Resistant นั่นหมายความว่านาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาแบบ Digital ที่สามารถกันน้ำได้นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถกันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับเหมือนกับ G-Shock เป๊ะเลยเหมือนกับ G-Shock เป๊ะๆเลยนะครับและนอกจากนี้นาฬิการุ่นนี้ผมขอกดได้ดูเลยนะ มีระบบ World Time คือสามารถดูเวลาโลกได้มากถึงสามสิบเอ็ดโซนเวลาหรือสี่สิบแปดเมืองทั่วโลก นาฬิการุ่นนี้ยังมีระบบการตั้งปลุกนะครับได้มากถึงห้าครั้งต่อวัน มีระบบนับเวลาถอยหลัง มีระบบจับเวลา นี่ครับเรียกได้ว่าออปชันพื้นฐานแบบ Digital ครบเลยแบบ G-Shock ครบเลยถ้าถามผมว่านาฬิการุ่นนี้มันแตกต่างกับ G-Shock ยังไงอ่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามตรงนี้นาฬิการุ่นนี้มีไม่มีระบบเดียวที่ G-Shock มีนั่นคือการทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนแต่ถ้าถามผมนะ ผมก็มองว่านาฬิกาแค่นี้มันก็เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วอะแล้วยิ่งด้วยราคาครับเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงเลย ก่อนพูดถึงราคาขอพูดถึงขนาดก่อนแล้วก็น้ำหนักก่อนนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่วัดจากทางซ้ายไปทางขวานะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ มิลน้ำหนักโอ้เป็นอะไรที่พิเศษมากตัวนี้นะครับน้ำหนักพอๆกับ G-Shock เลยคือมีน้ำหนักเพียงแค่หกสิบสามกรัมเท่านั้นเองเท่าเทียมกับ G-Shock เลยนะครับราคาปัจจุบันนี้นะครับผมค้นหาราคาตามเว็บไซต์แล้วเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ค่อยมีรุ่นเอ่อร้านไหนวางขายนะครับราคาโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห พันหกร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาที่ลดมาแล้วอ่ะขอย้ำว่าเป็นราคาที่ลดมาแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นาฬิกาที่ดูทนทาน แข็งแรงและมีตัวเรือนขนาดใหญ่ มีปุ่มที่สวยงามแล้วก็กดได้ง่าย ผมขอแนะนำเป็นนาฬิการุ่นนี้เลยคือนาฬิกา Casio Standard Digital DW สองเก้าหนึ่ง และคำแนะนำสุดท้ายครับ เนื่องจากนาฬิการุ่นนี้มีขนาดใหญ่ ผมอยากเพื่อนๆนะครับ ได้ไปลองใส่ตามเคาน์เตอร์ของร้านนาฬิกาชั้นนำทั่วไปหรือเคาน์เตอร์ของ ซี เอ็ม จี ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่านาฬิกาตัวนี้มันเหมาะกับเราไหมอันนี้นี่คือคำแนะนำสุดท้ายของผมนะครับ โอเค วันนี้ขอทำคลิปรีวิวไว้สั้นๆ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอคลิปถัดไปจะจะเอานาฬิกาแบบสวยๆ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันอีก วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ